สวัสดีครับกับผม Bankgarmo เกมแคสต์แคสเกม Umamusume Pretty Derby เกมฝึกสาวม้าอีกเช่นเคยผมนะ วันนี้ผมจะเปิดกาชาสาวม้าใหม่ล่าสุด Manhattan Cafe ครับผมนะ สาวม้าที่ผมรอมาอยู่พักใหญ่ เพราะว่าผมชอบดีไซน์คุณเธอมาก คือได้พูดตรงๆคุณเธอก็ไม่ได้ meta เท่าไหร่ผมนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากหาสาวม้าที่เก่งมากๆระดับ meta นี่อาจจะไม่ใช่ ผมเปิดอันนี้เพราะผมชอบดีไซน์ล้วนๆผมนะ คุณเธอนี่หล่อมากเสียดาย unique skill ค่อนข้างจะมุ้งมิ้งไปหน่อย แต่ว่าดีไซน์ด้วยความใส่ชุดดำทั้งตัวนี่อย่างเท่ แล้วก็มีรูปแบบการเล่นที่น่าสนใจ คือคุณเธอไม่ meta แต่ว่าก็ถือว่าเก่งใน CM นี้นะ คุณเธอเก่งสนามรองครับผมนะ แต่ว่าใน CM สนามรองมันก็ไม่ค่อยเยอะใช่ไหม ก็อาจจะใช้ประโยชน์คุณเธอไม่ได้คุ้มเท่าไหร่ ก็จะเก่งสนามรองไม่ก็ทีม trial รองที่ผมเล็งที่จะฝึกคุณเธอไปนะ แต่ว่าคุณเธอมีความน่าสนใจอยู่หลายอย่างอยู่ผมนะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันก่อนแล้วค่อยเปิดโอเคมา ไม่ใช่นี้ อันนี้โอเค คืออย่างที่บอกไปผมนะ คุณเธอถนัดสนามรองดังนั้น turf A แล้วก็รอง A medium ก็ได้อัพนิดหนึ่ง แล้วก็สไตล์นี้ก็จะมี C Pace Rate A แล้วก็ NC ครับผมนะ ซึ่งเอาจริงหลายท่านแนะนำให้เล่น N เพราะว่าคุณเธอเก่งเก่ง N skill คุณเธอ unique ก็เหมาะกับ N หลาย ๆ อย่างเหมาะกับ N มาก ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ก็พยายามทำให้คุณเธอเล่น N ได้ก็แล้วกัน และก็สิ่งที่ผมสนใจส่วนคุณเธอก็คือเป็นม้าคนแรกที่มี glow rate 1 30%ปกติ glow rate อ่ะมันจะ 30%อยู่แล้ว แต่มันจะแบ่งไป 10 20 หรือว่า 8 หรือว่า 10 อะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่คุณเธอตุ้มเดียว 30%ใน stamina ผมนะทำให้คุณเธอที่จะเพิ่ม stamina ได้ค่อนข้างง่ายดายน่าจะทำ max stamina ได้ง่ายกว่าทุกตัวในเกม เพราะว่าเป็นคนเดียวที่ 30% stamina ครับผมนะ ผมก็เลยสนใจจะเอามาลองเล่นมันแหวกแนวดี glow rate แหวกแนวน่าสนใจน่าลองเล่น ส่วน unique คุณเธอนี่ก็คล้ายโกชิปแต่ว่าระยะเวลาจะน้อยกว่าโกชิป1วิเป็น ulti ที่ทำให้เราขึ้นมาได้ตั้งแต่กลางเกม แล้วก็มี debuff speed ลบ speed ของสาวม้าด้วย แล้วก็คุณเธอนี่ก็มี potential มี skill stamina siphon ผมนะ ซึ่งเป็น debuff stamina หรือก็คือคุณเธอมี debuff speed แล้วก็ debuff stamina ในตัว แต่ว่ามัน debuff น้อยมาก 0.0 กว่าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ ถ้าจะเอามาเพื่อจะ debuff หรืออะไรไม่ค่อยคุ้ม เอามาเพื่อมาเล่น N นี่แหละ อันนี้ก็เป็น debuff stamina แต่ก็เพิ่ม stamina ด้วยกัน ก็เหมือนกับว่าคุณเธอมี skill stamina ขาวครึ่งครึ่งเป็นของตัวเอง อะไรแบบนี้ครับผมนะ อย่างที่บอกไปคุณเธอเหมาะกับ CM ที่วันนี้ก็มาถึงแล้วใช่ กาชาเธอมา CM ก็เปิดวันนี้เหมือนกัน ดังนั้นก็เหมาะ CM นี้พอดี ใครที่เปิดได้คุณเธอก็เอามาลองใช้ได้ ทำให้เป็น N ก็น่าจะเหมาะ CM นี้ผมนะ โอเค ถ้างั้นก็ถึงเวลาเปิดกับผมนะ หลายๆกาชาที่ผ่านมาผมไม่ค่อยได้อะไรเลยหลังๆกับผมนะคาวาคามิที่ผ่านมาผมไม่ได้ทำคลิปอะไรเลย แต่ก็เปิดไปมันตีหนึ่งก็ไม่ได้เลยเหมือนกัน หลังๆไม่ค่อยได้อะไรเลยครับผมนะตั้งแต่เมโชโดโตผมก็แทบไม่ได้เลย ดังนั้นครั้งนี้เราจะเปิดคุณเธอแล้วก็หวังตัวหลุด rate ที่ผมสนใจด้วยครับผมนะ มาดูว่าหลุด rate ตอนนี้ผมขาดอะไรบ้าง
鍛錬か。
What the fuck ตอนนี้เริ่มเยอะผมนะ ตอนแรกจำได้ว่ามีแค่2บรรทัด ตอนนี้เหลือ3บรรทัดแล้วตัวละครที่ผมยังไม่มี หลายๆอย่างก็อยากได้ผมนะฮีเชียเคโบโนะบ้าง หรือว่ามิโนเบอร์เบิลไบรอันอะไรแบบนี้ ก็หวังตัวพวกนี้เหมือนกันที่มาเปิดกาชาสาวม้า หวังว่าได้สาวม้าตัวใหม่ที่ยังไม่ได้ แล้วก็เสียงพากย์คุณเธอมีความเข้มๆนุ่มๆ ลุ่มลึกน่าฟังด้วย <laughs> น่าสนใจ โดยรวมแล้วผมชอบดีไซน์โดยรวม ที่จะเปิดเพราะว่าดีไซน์ค่อนข้างเท่ แล้วผมก็ชอบคุณเธอใน movie Beginning of the New Era ใครยังไม่ดู movie Umamusume ไปดูคุณเธอค่อนข้างเท่นะ เป็นเพื่อนกับแอคเนตแท็กยอน โอเค ถ้างั้นก็มาเริ่มกันไหมก่อนอื่นเขาเปิดแบบซิงเกิลก่อนแล้วกันไหนก็มีตัว เก็บตั๋วไว้รอ เผื่อฟุกได้เก็บตั๋วเลย ไม่หรอก น้อยครั้ง 2-3 ครั้งเองมันที่ผมได้จากตั๋วธรรมดา ในบรรดาตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ไม่มีดวงกับเขาหรอก ครั้งนี้หวังว่าจะได้ไวกับผมนะ เพราะผมเปิดเยอะไปเยอะแล้ว แล้วผมก็มีแค่ 15,000 1,500 15,000 มันไม่พอการันตีแล้วแหละ ดังนั้นควรจะได้เร็วๆ เพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวก็จะมีหลายกาชาผมเล็งด้วย ผมไม่แน่ใจผมจะเปิดไหมทั้ง 15,000 นะ เพราะว่าผมอยากจะเปิดเมจิโร่โดเบอร์ที่ใกล้จะมาถึงด้วย ดังนั้นถ้ามันไม่ไหวหรือสภาพไม่ดีอยากจะ ออกก่อนที่จะหมดตูด เก็บมาตั้งนาน 15,000 โอเค มันตีแรกครับผมนะ มันตีแรกเลยได้ไหม จบคลิปไวได้ไหม ไม่ไหวแล้ว <laughs> Long shot favorite style สักอย่าง long shot โอเค long shot นี่น้อยครั้งมันจะได้อะไร ผมอยากจะกด give เลย แต่ไหนก็กดมาแล้วก็ลองดูหน่อยก็กัน ตอนนี้สาวม้าที่5ดาวของผมมีแค่คนเดียวคือโกชิป คุณเธอ max แล้ว ดังนั้นไม่ต้องการอีกแล้ว โอเคผมนะมันตีแรกก็เกลืออย่างไว ผมหวังแค่อยากจะได้ตัวอื่นที่ยังไม่ได้แค่นั้นก็พอก็ได้นะ เคเอ้ย ประตูแม่งไม่เคยมาเลย เกลืองั้นเลยเหรอ แมนฮัตตัน long shot อีกรอบ โอ้โหเค หวังจะได้ไวน่าจะยากครับผมนะ Fuck man ผมต้องดูก่อน โอ้ ธรรมดาไดวาสกาเลต เด้งสัก 2-3 ครั้งก็ไม่ได้ โอ้อีกแล้ว เด้งอีกครั้งได้ไหมเล่า <laughs> เด้งรัวโกชิปไปที่บอกไปมันเต็มแล้วจะมาเยอะแยะโอเค เริ่มเสียวแล้วผมนะหมดไปแล้ว 3,000 อย่างไวยังไม่ได้อะไร มันตีที่3ประตูไม่เคยพิเศษเลยแล้วมันถ้ามัน long shot ถ้าผม long shot 5 ครั้งผมเลิกเลยนะ ผมไม่ต่อแล้วอะ โอเคฟรีสตาร์ อาจจะมีลุ้น สักอันหนึ่ง ตัวใหม่อะไรก็ได้โอ้โหเค ขาวจ่อยครับผมนะ วากมี ดวงทำไมตัวไม่ดีบ้างวะ ผมก็ไม่ได้มาหลายกาชานะเว้ยมันควรจะให้จะได้แล้วบอกว่า โหไปตาหลอกเลยนะไม่มีเด้งไม่มีอะไรเลย อีกรอบเลยแล้วกัน ทุกคนจะได้อะไรบ้างอะนะตอนนี้จริงๆผมเกลือมาหลายรอบมากแล้วอะ มันควรจะได้อะไรบ้างแต่ดูแล้วยังไม่ได้เลย long shot เยอะ มันเกลือเกินไปอะไม่รู้ดิ มันเกลือจนไม่น่าเปิดหน้าอะไรเลย รอเปิดใน support card ไหมแต่ถ้าใครอยากโชคดีเหมือนผมครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วกดกระดิ่งกันด้วยครับผมนะดวงผมอาจจะส่งผ่านไปที่ท่านถ้าเกิดท่าน หลังๆไม่กล้าเปิดแล้วตอนแรกผมก็ได้รัวๆได้เยอะอยู่แต่ว่าหลังๆนี่เริ่มไม่ได้แล้วโอ้เด้งแค่ครั้งเดียวพอ เด้งสัก 2-3 ครั้งก็ไม่ได้ เพชรมันจะหมดอย่างไวที่นั่งเก็บมาแทบตายหลายเดือน หมดแบบไม่ได้อะไรด้วยแบบแย่มากต่อเลยแล้วกันนี่เสียเวลา ประตู ไอ้เฮ้ กูต้องการันตีมาแต่แมนฮัตตันนะเนี่ย โอ้ไอ้คลิฟเฟอร์โอเคได้แล้วหนึ่งอันโอ้ยแต่ที สองเลยไหม เกลือมาเยอะขอสองลุงได้เลยไหมไม่ได้เหรอลุงเดียวพอโอเคแมนฮัตตันเลยจะได้จบไป โอเค จบ <laughs> โอเค
影をたどって
เกือบหัวร้อนแม่ง
いつかきっとあなたに。
เสียงคุณเธอนุ่มมากครับผมเนี่ย <laughs> ได้อยู่โอเคโอ้รอดแล้ว ยังเหลืออีกเยอะค่อยชั่ว อย่างนี้ผมก็จะได้เปิดเมจิโร่โดเบอร์ต่อได้แล้ว Manhattan Cafe ผมนะโอเค ถึงแม้จะเกลือมาแต่แรกแต่ว่าโอเคแล้ว งั้นผมก็หยุดเลยผมนะจบเท่านี้ <laughs> คลิปจบไวโอเคค่อยชั่วหน่อย เดี๋ยวท่านเห็นเวลาคลิปถ้า20 นาทีนี้แปลว่าเกลือ ทุกท่านจะรู้ทันทีผมนะว่าคลิปเวลาสั้นๆนี้พี่แม่งได้แน่นอนแน่นอนผมนะ ผมได้ใน50 มันติ ไม่ได้แย่ ควรจะดีกว่านี้แต่ก็ไม่ได้แย่ผมนะ ถือว่าโอเคดวงผมจึงกลับมาอยู่หลังจากที่ไม่ได้มานานแต่ว่า อย่างที่บอกไปอยากจะได้หลุดเลทบ้างอะไรบ้าง ไม่ได้ตัวหลุด rate ตัวเก่าๆที่พลาดไปเลย เกมนี้คือถ้าเกิดพลาด rate up ไปนี่คือแบบ อยากได้ตัวที่ต้องการนี่คือยากมาก แต่ผมก็ได้ไปแล้วผมนะ แล้วก็เพชรยังเหลืออีกบาน ผมก็คงจะเก็บเลย มาเปิดนี่สักอันดีไหมเนี่ย <laughs> ยังจะโลภ หรือว่าจะเก็บตังค์เลยผมว่าเก็บตังค์เลยเก็บนี่ไม่ค่อยน่าจะว่าไปมันมีนี้ด้วย กาชา support card ใหม่ support card นากายามะเฟสตาครับผมนะ แล้วก็ SR Sirius Symboli มันให้ skill อะไร ชูสเต็ป เฉยๆ มันเป็นการ์ดการ์ดด้วยก็คงจะหา max potential เท่าไหร่การ์ดการ์ดมันเหมาะกับการเล่นสายการ์ดแต่ว่าไม่ค่อยมีประโยชน์ในอนาคตเท่าไหร่ แล้วก็นากายามะเฟสตานี่ให้ skill อะไร เยอะมาก Come What May นี่คือต้องสุ่มเอาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย พวกการ์ดที่ต้องมานั่งสุ่มว่าจะได้โกไหมนี่คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่พวกนั้นมันจะเป็นสาย gamble มั้งไปแต่ด้วยความที่เป็นการ์ด stamina ที่ไม่แจก Go skill recovery เพราะส่วนใหญ่จะเล่นการ์ด stamina เพราะเราอยากได้ Go skill recovery skill Go สีฟ้า คุณเธอไม่แจก skill Go สีฟ้าก็เลยจะเป็นการ์ด stamina ที่หลายคนไม่สนใจเท่าไหร่ แต่ตั้งแต่ stick น่าจะแรงแต่ว่าไม่ขนาดนั้นโอเค มาเปิดเล่นๆตั๋วเหลือ <laughs> อู้ SR ซีรีอูดแหมนึกว่าจะได้อย่างไว ไดวานี่ผมซ้ำไม่รู้กี่ใบแล้วผมนะเยอะเกิน <laughs> โอเค เผื่อฟุกได้ ASR ใครจะรู้ <laughs> ไม่ได้หรอก <laughs> แต่อย่างน้อยโอเคผมนะ ผมได้แมนฮัตตัน สมใจผมแล้ว ผมจะ นี่ก็ max แล้วเหมือนกัน ไปเสียดายอะไรเราได้มาแล้วอย่างไวด้วย จาก 15,000 เหลือ 8,000 เกือบหมดไปครึ่งหนึ่ง <laughs> แต่ก็ไม่ได้แย่ผมนะ เมื่อผมได้แมนฮัตตันแล้วผมก็จะ
鍛錬か。
อัพเลยก็ได้นะจริงไหนแมนฮัตตันทำ4ดาวดีกว่าไหม <laughs> ขาดเท่าไหร่110มา ช่วงนี้เวลาผมนึกความที่รูปปั้นเยอะมากผมนะแทบไม่ได้ใช้ได้จากอีเวนต์แล้วก็ได้จากการเปิดกาชาแบบเกลือๆไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ผมจะจัดเลยก็แล้วกันนะ ปั๊มรัวๆผมนะ เอาจน4ดาว ได้ตัวใหม่มาแล้วก็ยัดเลย ใช้เยอะอยู่นะ เพราะมันจะอัพไปเรื่อยๆไง แต่ก็เรียบร้อย เสียไปเท่าไหร่ประมาณ300กว่ารูปปั้น ก็จะแม็ก แมนฮัตตันกลายเป็น4ดาวได้อย่างไว <laughs> เทคนิคเผื่อใครอยากได้4ดาวอย่างรวดเร็วหลังเปิดนะผมนะ5ดาวไม่น่าไหวแม่งเยอะเกินแพงเกิน4ดาวพอทำได้แม้จะได้ตัวเดียวก็ตามทีเนี่ยอยู่นี่คุณเธอมุ้งมิ้งมาก
さらなる深みへと。
แล้วคุณเธอเป็น เรียกว่าไงหลอนๆนะผมนะเห็นภาพในตั้งแต่ในมูวี่และเห็นภาพหลอนมา เป็น เห็นผีเห็นวิญญาณหลอน <laughs> เราก็เลยต้องมีแอคเนตแทกยอนคอยทำยาบำบัดคุณเธอผมเนี่ย แล้วก็ด้วยความที่กินกาแฟเยอะด้วยก็เลยหลอนเข้าไปใหญ่เกี่ยวแล้วช่างมันเถอะ <laughs> แต่ก็โอเคคือการเปิดกาชา Manhattan Cafe โชคดีที่ได้ไว ถ้าผมต้องใช้เพชรหมดหรือมากกว่านี้นี่หัวมันจะร้อนมากแต่ว่าเราได้แล้วก็โอเคใครชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์เพื่อเป็นการใจผมหน่อยใครอยากดูผมทำอะไรอย่างนี้กดไลค์ก็เยอะกว่าบายใหม่ Good night.